ให้ฟังค่ะ
แต่จูเนียร์เขาเป็นสติให้นะเขาคอยยับยั้ง
อืมใช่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 ค่ะ
เวลาหนูจะทำอะไรหนูอยากทำอะไร
แบบ หนูอยากโพสเฟซบุ๊กทำไมถึงทำกับเราอย่างนี้เราอย่างนี้
อืม
เราก็
<laughs> อยากพร่ำเพ้ออยากพร่ำเพ้อเออ
ร่าง ร่างแบบยาวเป็นหนึ่งหน้ากระดาษแล้วเดี๋ยวทำอะไรอ่ะไม่ต้องโพสอยู่นิ่งๆ
ค่ะ
ภาพตัดไปตัวเองโพสต์ <laughs> ล้อเล่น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 
ไม่โพสไม่โพส
ค่ะเคยมีคนถามน้องเทนนิสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถามว่า
เขาถามว่าถ้าเกิดมีผมคนเดียวในโลกเทนนิสจะเอาไหม
อ่า
ทีนี้ตอบว่า
หนูขอโสดตายดีกว่า
<laughs> ซึ่งในตอนนั้นเราพูดแบบนั้นจริงๆ
ใช่พูดแบบนั้นแล้วก็คิดแบบนั้นจริงๆค่ะเพราะว่าแบบจูเนียร์คือแบบน่าแกล้งมากแล้วมันก็แบบกวนประสาทแบบเหมือนเราแบบกัดกันตลอดเวลาค่ะเจอหน้ากันก็แบบ อย่างนี้ตลอดแต่ก็ไม่ได้เกลียดกันแต่ก็แค่แบบแกล้งกันมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เด็กค่ะ
เนี่ยซีรีส์จะตายตอนแรกๆก็อย่างเงี้ย <laughs> นะแล้วมันมีความรู้สึกที่มันเริ่มมากขึ้นตอนไหนล่ะคะ
ก็เหมือนแบบเราคุยกันมาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับแบบเป็นเพื่อนกันสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกว่าคุยแล้วสบายใจอะไรประมาณนี้ครับน่าจะแบบค่อยๆเปลี่ยน
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
คิดว่าใครเปลี่ยนก่อน
คิดว่าน่าจะผมนะ
อืม
ยอมรับสารภาพแต่โดยดี <laughs> มอบตัวแต่โดยดี
แต่ความยากคือเวลาที่เราตกหลุมรักเพื่อนเนี่ย มันดูเหมือนคนใกล้ๆอ่ะแต่มันจะยิ่งรู้สึกเหมือนมันไกลเนาะแล้วเราเริ่มแสดงออกซึ่งความรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
เหมือนก็ชวนชวนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือปกติอยู่แล้วครับ
ชวนไปกินข้าวแบบปกติแต่มันต้องมีความไม่ปกติอยู่สิ เช่นเช่นอยู่ๆวันหนึ่งก็ไปรับเขาที่โรงเรียนซะงั้นนะ
เพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกก็เราเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้เราก็ไม่ได้แบบแล้วผมก็มีมีแฟนอยู่เขาก็มีแฟนผมก็เลยทำแบบนี้ไม่ได้แต่พอตอนนั้นปุ๊บ
ค่ะค่ะ อืมอืม
เราอกหักกันทั้งคู่แล้วก็แบบชวนไปกินข้าวอะไรประมาณนี้
ค่ะ
อืม
ตัดมาทางเทนนิสนะคะเริ่มรู้สึกว่าหืมแปลกๆตอนไหนเอ่ย
แปลกก็ตั้งแต่วันที่มารับโรงเรียนแล้วค่ะเป็น
ค่ะ
ร้อยวันไม่เคยมา <laughs> วันนั้นโทรมาอยู่ไหนเลิกหรือยังไปกินข้าวอยู่หน้าโรงเรียนอะไรวะ
ไม่ไปรับ ค่ะ อ่า
มารับเหรอมารับทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็แบบเดี๋ยวก็แบบไปซ้อมแล้วนะ
ค่ะ
ทันอยู่เหลือเวลาอีกชั่วโมงกว่าๆก็แบบไปกินข้าวกันค่ะน่าจะเป็นตอนนั้นที่เอ๊ะแรกค่ะ
อืม แล้วมีเอ๊ะเอ๊ะหลังจากนั้นอีกไหมคะ
วันเสาร์ที่เป็นวันเกิดหนูค่ะ
ค่ะ
พาไปทำบุญที่วัดวันเสาร์ด้วยจริงๆมันต้องแบบรีบกลับบ้านแล้วแต่ทำไมไม่กลับบ้าน
เขาพาไปทำบุญที่ไหนคะ
ที่วัดหลวงพ่อโสธรค่ะ
อืมโอ้ขับรถไป
ค่ะ
ใช่ไกลมากค่ะใช่ค่ะ
ฉะเชิงเทราอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะค่ะแต่พี่อ้อยว่าตอนนี้จูเนียร์เริ่มเอ๊ะบ้าง
<laughs>
<laughs> เอ๊ะตรงไหนคะ
อ๋อวันนั้นก็ถามเขาแต่งหน้าทำไม
อ๋อเหรอวันนั้นเราไปวัดแต่งหน้าอย่างนี้เหรอ
ใช่ปกติไม่แต่งหน้าครับ
เอาแล้วแต่งทำไม
ก็ คือไม่รู้ตัวเองเหมือนกันคือแบบมันอาจจะ
อยู่ๆก็เกิดอยากสวยขึ้นมา
เออเออใช่ ที่แบบเวลาเจอเพื่อนกันก็แบบไม่ได้ที่จะต้องแต่งหน้าแต่วันนั้น แต่งหน้าเฉยเลยหนูก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันแต่งหน้าทำไมแล้วก็พอมาถึง แต่งหน้าทำไมก็น่าจะแบบอยากให้ตัวเองดูดีค่ะแล้วก็
หนูตอบไปว่าไงคะ
แล้วทำไมอ่ะแต่งผู้หญิงเขาก็แต่งหน้ากันหรือว่า
เออ
แต่จริงๆนะตอนนั้นน่ะรู้อย่างพอเขาขึ้นมาแล้วแต่งหน้าเนี่ยรู้อย่าง
ถ้าแบบ ผู้หญิงไม่มีใจครับเขาเขาไม่ไปกับเราหรอกครับ
แน่
โดยเฉพาะในวันเกิดด้วยเนี่ยเนาะ
นะ
ก็เอ๊ะกันไปเอ๊ะกันมาตอนไหนที่รู้สึกถึงความจริงจังว่าเราอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อนกันคะ